ค่ะเคสนี้ก็คือปลูกผมมาแล้วหนึ่งปีนะคะ ก็ยังมีช่องว่างของหนังศีรษะอยู่แล้วก็มาสักเป็นงานไรผมผสม SMP กันเลยค่ะ มาชมต่อกันเลยค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้สักเป็นงานไรผมแล้วก็ผสม SMP เข้าไปนะคะ งาน SMP ก็จะเป็นงานปักต่อจุด ปิดช่วงไรผมที่เป็นความแบบเนี้ยค่ะ ไรผมที่มันจะมีช่องว่างเล็กๆเห็นไหมคะ จะมีตอเล็กๆปิดไปทั่วบริเวณเลย คือช่างเจี๊ยบเก็บงานละเอียดเพราะว่าลูกค้าอยากให้จบภายในครั้งเดียวนะคะ ก็เห็นกรอบหน้ามาประมาณนี้เลยทุกคน เห็นเข้มขึ้นแบบนี้นะคะ จากตอนแรกที่มีความบางแบบเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคสที่ลูกค้าปลูกผมมาแล้ว แล้วก็ ส่วนที่เป็นช่องว่างระหว่างที่เส้นผมขึ้นไม่ได้ทั่วนะคะ รอยปลูกก็สามารถมาสักกันได้นะคะ นี่ก็เราก็สักออกไปก็เนี่ยค่ะ ดูเนียนแบบนี้เลย ด้านล่างก็ดูสวยแบบเนี่ยค่ะ มองไปก็คือดูเหมือนผมหนาปกติเลยนะคะ ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นรอยสักนะ ช่างเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆ เห็นจะเป็นเหมือนผมอ่อนเห็นไหมคะ ผมขึ้นบริเวณเนี้ยอ่อนๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็เป็นตอผมปิดไปด้วยเนี่ยค่ะ มองด้านข้างก็เนียนกริบเลยจากตอนแรกที่มีความแบบบางถึงช่วงนี้นะคะ กริบเลยแล้วก็ มาฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ข้างนี้ก็เนียนนะคะ เนียนจากตอนแรกที่มีความแบบบาง ทุกส่วนออกมาดีมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลือช่วงข้างหลังแล้วก็เก็บท้ายทอยอีกเดี๋ยวเรามาทำงานต่อกันก่อนนะคะ